สวัสดีครับ สวัสดี วันนี้ผมจะมาคำนวณสูตรเก่านะครับ สูตรหวยลาวพัฒนาชุดสองตัวบนเนาะมันกลับเข้ามาบวกเจ็ดอีกครั้งหนึ่งนะครับนะสูตรหน่วยบนเนาะแล้วก็หลักสิบบนเอาประมาณสามงวดเด้อพี่น้องผมปาเด้อบ่เอาหลายเนาะเอาหลายหลายมันก็สิหลุดไปว่าซั่นซะประมาณสามงวดคำนวณเบิ่งนะมันสิเข้าหรือมันสิหลุดเนาะอ่ะวันจันทร์แล้ววันนี้นะครับวันที่สี่เนาะวันที่สี่ทับสิบเอ็ดทับหกเจ็ด เรามาเริ่มต้นจากสี่หกห้าหนึ่งเจ็ดเจ็ดเนาะผมจะจับคู่ให้เลยวันนี้อ่ะชุดสองตัวล่างผมให้ไปแล้ว หลักพันเลขสองเลขสี่นะหลักพันของเราเนาะไม่แน่ไม่นอน พี่น้องปองปายเฮามาวันนี้ผมจะมาคำนวณให้เลยนะครับเจ็ดบวกเจ็ดนะครับเจ็ดบวกให้เจ็ดคงที่นะครับเจ็ดบวกให้เจ็ดคงที่ได้เลขสี่บวกเพิ่มได้เลขห้าเจ็ดบวกสี่ได้สิบเอ็ดได้หนึ่งแล้วก็ได้สองนะครับมาออกไปที่ออกไปที่หนึ่งสี่เนาะหนึ่งสี่หกหนึ่งสี่อ่ะงวดวันจันทร์วันนี้นะครับจะได้ตัวไหนเรามาดูกันเนาะเจ็ดไอ้สี่บวกเจ็ดคงที่นะครับได้เลขหนึ่งบวกเพิ่มได้เลขสองหนึ่งบวกให้สี่คงที่ได้เลขห้าบวกเพิ่มได้เลขหกออกไปที่ห้าหนึ่งนะครับ แปดห้าหนึ่งเนาะ <coughs> งวดวันนี้วันจันทร์นะครับ งวดวันจันทร์เนาะ หนึ่งบวกให้เจ็ดคงที่ได้เลขแปดนะครับ บวกเพิ่มได้เลขเก้า ห้าบวกสี่คงที่ได้เลขเก้า บวกเพิ่มได้เลขศูนย์ ทั้งหมดมีสี่ชุดเท่านั้นเองเนาะไม่เยอะเท่าไหร่ เนาะพี่น้องป้องปาย อ่ะรอกันนะครับ สี่ทับ สิบเอ็ด ทับหกเจ็ด วันจันทร์นะครับ เย็นนี้เรามาลุ้นกันเนาะจะได้ตัวไหน มาผมจะจับคู่ให้ นะครับ จับคู่ให้เลย มีแปดเก้าแล้วก็เก้าศูนย์อ่ะ แปดเก้าเก้าศูนย์ แปดเก้าเก้าศูนย์ มีสี่ชุดเด้อพี่น้องผมไปเขาเด้อ ไม่เยอะเท่าไหร่สูตรนี้ไม่เยอะนะ เก้าแปด เก้าเก้า ศูนย์แปด ศูนย์เก้า เด่น แปดเลขแปดเลขเก้า ผมชอบไปที่ ชอบเลขแปดนะครับผมชอบไปที่เลขแปดเด้อ เลขแปดเนาะ นะถ้าใครชอบเลขเก้าก็จัดไปเลยนะครับผมชอบเลขแปดเท่านั้น ตัวเดียวนะครับ สี่ชุด ตัดออกไปสองเหลือสองนะครับ วิ่งบนเลขแปด ตัวเดียวนะครับเลขแปด ถ้าใครชอบเลขเก้าก็จัดไปนะครับศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด เก้า แปด เก้า เก้านะครับ <coughs> จัดไปเลยถ้าใครชอบ อ่ะแต่ผมชอบเลขแปดตัวเดียวเท่านั้น อ่ะวิ่งแปด วิ่งบนนะครับ สองตัวบนผมให้สองตัวล่างผมให้ไปแล้ว นะครับ จะมาหรือเปล่า เนาะ จะมาหรือเปล่าห้าหก หนึ่งหก ชอบ หลักร้อย เลขหกนะครับ หกเก้าแปด หกศูนย์แปดผมชอบนะครับ ชุดสามตัว นะ ห้าหก ศูนย์แปด อ่ะ มีเท่านี้นะครับ สี่ตัวแล้วก็สามตัว เนาะลองดูนะครับพี่น้องป้องปาย นะตัวเลขมีเข้ามีหลุดด้วยพี่น้องเฮาเด้อ นะ มันเป็นเรื่องธรรมดานะครับตัวเลขมีเข้ามีหลุดแต่นี่เป็นสูตรที่กลับมาใหม่นะครับกลับมา คำนวณ บวกให้เจ็ดคงที่เหมือนเดิมเนาะ มันเข้ามาประมาณสามงวดแล้ว นะ เอา มันก็เข้ามาติดๆนะแต่มันมาหลุดแค่ งวดเดียวเท่านั้น เนาะมันมาหลุดแค่งวดเดียวเท่านั้น แล้วก็กลับมาเข้าใหม่อ่ะ วันนี้เป็นไงเป็นกันนะครับวันจันทร์วันที่สี่ นะ พี่น้องปองปายเฮา โอเคนะครับขอบคุณครับ